ตามกันต่อโดยเฉพาะสัปดาห์หน้าเขาว่ากันว่านะจะมีข่าวไม่รู้จะเป็นข่าวดีหรือว่าจะยังไงเพราะเห็นบอกว่าจะมีการเข้าไปขอตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง
อืม หลังหนึ่ง
หาหลักฐานค่ะเชื่อมโยงกับคดีทองแม่ตั๊กในขณะที่วันนี้พยายามตามหาอยู่ว่าเอ๊ะเขาหายไปไหนกันแน่นะ
อืม
แม่ตั๊กป๋าเบียร์เข้าโรงพยาบาลตามที่คุณลีน่าจางบอกกับเราก่อนหน้านี้หรือเปล่าเช็คไปเช็คมาบอกไม่น่าจะใช่นะ
เอา
แล้วก็มีภาพหลุดมีคลิปอะไรต่างๆที่บอกว่ามีภาพเข็นเตียงแม่ตั๊กเข้าโรงพยาบาลนะคะ
โอ้
อันนั้นคลิปเก่านะคะ
อันนั้นคือคลิปเก่าหมดเลยฮะคุณผู้ชม
เออ
ภาพใหม่ล่าสุดเนี่ยวันที่ไปออกรายการแล้วก็กลับมาที่ร้านทองนั่นแหละเป็นภาพสุดท้ายที่เราเห็น
สุดท้ายจริง อืม
ถูกไหมฮะหลังจากนั้นมาก็ไม่เห็นอีกเลยฮะคุณผู้ชมนะที่เป็นข่าวกันมาทั้งสัปดาห์ก็ยังไม่เห็นอีกเลยนะ
เนี่ยค่ะแต่ว่ารอดูก็แล้วกันดีไม่ดีพรุ่งนี้เขาอาจจะปรากฏตัวก็ได้เพราะว่าวันนี้ทนายเดชากิติวิทยานันท์ตั้งโต๊ะแถลงไม่ใช่ทนายแม่ตั๊กนะคะต้องชี้แจงแบบนี้ก่อน
เพราะว่าตอนนั้นเองถ้าจำไม่ผิดคือทนายเดชาเป็นคนออกมาบอกตอนแรกเรื่องของข้อหงข้อหาอะไรต่างๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็บอกว่าแม่ตั๊กโทรศัพท์มาหาทนายเดชาแล้วก็ชี้แจงในทุกๆเรื่องวันนั้นก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าแม่ตั๊กจะให้ทนายเดชาเนี่ยเป็นทนายส่วนตัวแล้วก็ไปฟ้องร้องดำเนินคดีเพราะตอนนั้นน่ะเพิ่งจะมีเรื่องของดอกกุหลาบสีทอง
อ่ะ อืม ค่ะ
ของน้องที่ออกมาอัดคลิปแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นดอกกุหลาบที่ไม่มีทอง
เออซึ่งทนายเดชาบอกโอ้ไม่มีอะไรเขาโทรมาชี้แจงกับผมเฉยๆที่บอกว่าวันนี้ไม่น่าจะใช่ทนายฝั่งแม่ตั๊กเพราะว่านั่งข้างคุณเคนโด
อืม เพราะคุณเคนโดเป็นฝั่งที่ผู้เสียหายเนี่ยเขาไปร้องเรียนแล้วก็รวบรวมผู้เสียหายไปร้องกองปกกองปราบอะไรต่างๆวันนี้ทนายเดชามานั่งคู่กันเลยฮะคุณผู้ชมแล้วก็บอกด้วยนะฮะคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของณขณะนี้ทั้งคู่เนี่ยนะไม่ได้มีการติดต่อมาให้เป็นทนายส่วนตัวแล้วก็เป็นในส่วนของทนายที่จะใช้ฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรต่างๆอันนี้ไม่มีไม่จริงแล้วนะขณะนี้เห็นมีการบอกว่าการดำเนินการในส่วนของคดีต่างๆอันนี้เห็นมีการบอกนะคู่กรณีเจ้าของร้านทองทรัพย์สินอะไรต่างๆเซ็นสัญญงเซ็นสัญญาอะไรทนายเดชาบอกว่ามันมีข้อกฎหมาย
อ่า ค่ะ ประเด็นคือตอนนี้ทุกคนกำลังกลัวว่าแม่ตั๊กเนี่ยพยายามใช้วิธีแบบนี้ให้คนเอาทองไปคืน
เออ
แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยก็ก็รอดแล้วสิเพราะว่าของกลางคืนเขาไปหมดแล้ว
เออ
ซึ่งทนายเดชาบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะข้อหาตอนนี้เขาไปร้องก็คือส่วนกลางกับสอบสวนกลางมันเป็นคดีฉ้อโกงประชาชนค่ะแม้ว่าจะรับซื้อทองคืนแล้วคืนเงินให้ผู้เสียหายไปก็ยังต้องดำเนินคดีอยู่ดีเพราะมันเป็นอาญาแผ่นดินความผิดมันสำเร็จแล้วคือคุณจงใจจะขายทองแบบโดยเจตนารู้ว่าคุณหลอกลวงอันนี้ความผิดสำเร็จไปแล้ว
อืม เออ
ประเด็นที่สองเห็นบอกว่าแม่ตั๊กไม่ได้ไปไหนแล้วติดต่อผ่านคนใกล้ชิดมา
อืม
บอกทนายเดชาว่าฉันจะมอบตัวนะเพราะฉันไม่ได้ผิดไง
เพราะอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมวันนี้เห็นมีการบอกทนายเดชาบอกยืนยันเลย ไม่ได้หนีไม่ได้หลบไปไหนยังอยู่ที่ย่านรามอินทราแล้วคนใกล้ตัวแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์มีการติดต่อมามากกว่าหนึ่งครั้งส่วนตัวทนายเดชาเองก็บอกว่าเขาไม่น่าจะหนีซึ่งในการสืบสวนสอบสวนของทั้งสองหน่วยงานให้ข้อมูลว่าเตรียมที่จะยื่นคำร้องให้ศาลออกหมายจับแม่ตั๊กป๋าเบียร์ ภายในวัน หนึ่งถึงสอง วันนี้นอกจากนี้หากเทียบเคียงกับคดีเก่าที่เคยมีมาก่อนในลักษณะเดียวกัน พบว่าผู้ที่ไปไลฟ์สดสร้างแรงจูงใจให้ลูกค้าตัดสินใจเนี่ย เห็นมีการบอกเหมือนกันณขณะนี้น่าจะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนอันเก่านะ
ค่ะ
แต่เหมือนกันเลยไลฟ์สดให้พี่น้องประชาชนไปแห่ซื้อของอันนี้ถ้าเอาผิดก็ฉ้อโกงได้แต่ยืนยัน ไม่คิดหนีแต่หน่วยงานเตรียมจะออกหมายจับลองฟังเสียงทนายเดชาดูฮะ
เหมือนกันแต่ไม่ใช่ตัวเขานะนะครับคล้ายๆว่าเขาก็อยากจะมอบตัวแล้วก็อันไหนที่ทำผิดเนี่ยนะครับอันไหนที่ทำผิดเขาก็จะรับสารภาพอันไหนที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่อง เอาเงินเอาทองหรืออะไรต่างๆขายของที่ต่ำกว่าราคาหรืออะไรพวกนี้ นะครับเขาก็ยอมเยียวยาอันไหนเขาทำผิดเขายอมรับแต่ถ้าอันไหนที่เขาไม่ได้ทำ เขาก็มีความประสงค์จะสู้คดีเพราะฉะนั้นที่ประเด็นที่มีข่าวว่า เรื่องการอะไรขับรถหนีใช่ไหม อ่าอันเนี้ยมีคนบางคนติดต่อมาในทำนองว่าเขาไม่ได้ขับรถหนีครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าหลบหนีเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ไปหรอกเพราะว่าทรัพย์สินเงินทองเขาเยอะ
ครับ
นะเขาคงจะ
ประเด็นเรื่องของการมอบตัวค่ะ คนใกล้ชิดชี้แจงบอกหนึ่งพร้อมเยียวยาผู้เสียหาย แต่เป็นเรื่องที่ขายทองเนี่ยราคาแพงเกินความเป็นจริง
อืม
ปริมาณทองเนื้อทองเปอร์เซ็นต์ทองเนี่ยไม่ได้แจ้งกับลูกค้า ส่วนเรื่องที่บอกว่ามีคน เอารถหรูหลบหนีไปแล้ว อันนี้ยืนยันไม่มีความผิดอะไรนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาสู้คดีเพราะไม่ได้เอารถหนี แล้วไม่ได้หลบหนีออกจากที่พักยังอยู่ตรงนี้แหละ พร้อมแสดงความบริสุทธิ์ใจ เรื่องที่สองวันนี้ เรื่องเน็ตไอดอล
อืม
ที่บอกว่ามีคลิปของทางด้านแม่ตั๊กไปเชิญคนดังหลากหลายวงการน่ะทั้งศิลปินดาราพวกอินฟลูเอนเซอร์ มาร่วมกันแล้วก็มีการไลฟ์แล้วก็ตอนนั้นเราคุยกับหลายคนแล้วเขาบอกว่ามีการจ่ายตังค่าจ้างแต่ทนายเดชาบอกว่าบุคคลเหล่านี้ก็อาจจะต้องโดนดำเนินคดีด้วยนะ
ครับ อืมเห็นมีการบอกเหมือนกันฮะคุณผู้ชมว่าณขณะนี้เนี่ย ทางด้านของทนายเดชาบอกตอนนี้ แม่ตั๊กเนี่ยก่อนหน้านั้นในคลิปต่างๆที่มีการจ้างพวกนักร้องเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์มาช่วยไลฟ์สดขายของเพิ่มยอดขายบางคนมีค่าจ้างสูงอย่างที่อมรินทร์ทีวีเราเคยนำเสนอไปห้าแสนก็มีหลักล้านก็มีเห็นบอกบุคคลเหล่านี้ ก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดีถ้าจะอ้างว่าทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการเป็นเรื่องที่ฟังไม่ขึ้นเชื่อว่าตำรวจคงจะดำเนินคดีมิฉะนั้นคงต้องถูกตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยมีการวิ่งเต้นหรือมีอะไรกันหรือเปล่าพร้อมบอกไปถึงพนักงานสอบสวนให้เป็นกลาง อย่าทำตัวเป็นทนายให้กับผู้ต้องหาอย่าไปแก้ตัวให้เขาให้เขาสู้คดีเองเพราะสุดท้ายแล้วตำรวจบางคนอาจมาบอกว่าเขาอาจจะไม่มีส่วนรู้เห็นก็ได้เพราะรับเงินมาแล้วก็จบไงเป็นเหมือนการจ้างงานแต่ทนายเดชาบอกอันเนี้ยอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยลองฟังเสียงทนายเดชาประเด็นนี้ดูฮะ
ที่ไปร่วมไลฟ์สดเนี่ย มันไปการเขาเรียกอะไรไปสร้างแรงจูงใจให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจได้เร็วขึ้นร่วมกันฉ้อโกงประชาชนเลยครับนักร้องดังๆเนี่ยครับที่กำลังไลฟ์อยู่เนี่ยครับ
ครับ
อันนี้แหละครับก็ได้ค่าจ้างไปเยอะเท่าที่แหล่งข่าวที่ผมได้มานะ
ฮะ
เยอะเลยเนี่ยเป็นการร่วมกระทำความผิดถ้าแม่ตั๊กเนี่ยเขาไลฟ์สดแล้วเนี่ย นะเขาสามารถที่จะทำยอดไลค์หรือหรือยอด F ได้ยอด F เนี่ยได้ดีแล้วเนี่ย
ครับครับ
เขาจะไปจ้างนักร้องเน็ตไอดอลมาทำไมล่ะก็ต้องถูกดำเนินคดี จะปล่อยไปได้ไงล่ะ
คุณผู้ชมคะถ้ามีความผิดก็ต้องมีความผิดไปด้วยกันเพราะว่าอยู่ในคลิปหลักฐานด้วยกัน อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ